สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์โบจาก Happy Meal Trading Club กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับมองข้ามแล้วก็ มองว่าไม่มีความจำเป็นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่เราควรที่จะต้องรู้จักนะครับนั่นคือเรื่องของการคำนวณนะครับที่จำเป็นนะที่ ใช้ในการเทรดนะครับแล้วถ้าเราคำนวณเป็นนะครับเราก็จะเลี่ยงในเรื่องของการ พอร์ตแตกขาดทุนได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในBasic Forex นะครับที่ทางเราสอนกันอยู่นะครับผม ก็สิ่งแรกนะครับ แล้วก็สิ่ง ต้องบอกว่าสิ่งที่ควรรู้เนาะในการที่จะ คำนวณนะครับเรื่อง ในการเลี่ยงที่ให้เกิดพอร์ตแตกก็คือเรื่องของ margin call และก็ stop out level นะครับ เราต้องรู้ว่า margin call อยู่ตรงไหน stop out level ของเราในพอร์ตของเราตอนที่เราเปิดออเดอร์แล้วอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ ในส่วนของ margin call นะครับ เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยผมหยิบมาจาก GMI นะแต่ว่า ตอนนี้เขาเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยน ตัวเงื่อนไขละนะครับก็ สามารถไปอัปเดตกันได้นะครับว่าปัจจุบันเขาใช้เท่าไหร่ยังไงนะครับซึ่งหลายๆโบรกเกอร์นะครับก็จะประกาศนะครับในส่วนของตัว margin call กับ stop out เนี่ยใน customer agreement นะครับก็ไปเปิดดูได้นะครับเพราะว่า เราจะได้รู้นะครับว่าแต่ละโบรกเกอร์เขาให้ในเรื่องของ margin call กับ stop out ที่ไหนยังไงนะครับอย่างที่ GMI อย่างที่ผมยกมาเนี่ยเขาจะระบุเลยนะครับว่า ตัว margin call นะครับคือ 60% ของ margin นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ equity ต่ำกว่า 60% ของ margin จะถูก เตือนนะครับเรื่องของ margin call นะแล้วก็ 30% ของ margin ก็จะถูก stop out นะครับถ้า equity ต่ำกว่า 30% ก็จะถูก stop out นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับของ GMI ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดจะ 50 นะครับบางโบรกเกอร์คือ 100% นะครับก็ต้อง เวลาเทรดต้องระวังต้องคอยดูตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อเรารู้จักนะครับตำแหน่งที่จะ margin call หรือ stop out แล้วนะครับเราก็ต้องคำนวณนะครับว่า ถ้าพอจะแตกนะครับแตกตรงไหนยังไงเราจะมีแผนในการเทรด แบบไหนยังไงบ้างนะครับเพื่อที่เรารู้ เขาเรียกว่ารู้จุดที่ เราควรจะยอมแพ้ก่อนหรือว่าจุดที่ มันจะถูกบังคับปิดออเดอร์เรามี buffer หรือว่าพื้นที่มากน้อยขนาดไหนนะครับที่เราจะสามารถแก้พอร์ตได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในตารางนี้นะครับก็ เป็นลักษณะพอร์ตหนึ่งนะครับก็ เราจะทำการเปิดออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่เราจะเปิดนะครับ มีทั้ง order buy และ order sell นะครับ ก็ราคาเปิดเนี่ยเราตั้ง pending ไว้นะครับ ราคามาชนที่ 1.18 นะครับ เป็น order open price นะครับ ราคาเปิดของทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะครับ อยู่ที่ 1.18 นะ แล้วเราไปปิดที่ 1.181 นะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าราคาที่เป็นราคาปิดนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าระยะห่างระหว่างราคาเปิดราคาปิดเนี่ยจะอยู่ที่ 100 จุดเนาะ ถ้าเป็น buy ก็กำไร101ถ้าเป็น sell ก็ขาดทุน101นะครับ ถัดมาครับเรื่อง lot size ที่เราเปิดก็คือ1 หลอตนะครับ แล้วก็ขนาด contract size ของพอร์ตนี้นะครับอยู่ที่ 100,000 unit นะครับ แล้วก็ได้เลเวลเลทมา 1 ต่อพันนะ เงินในทุนในพอร์ตมี 200 เหรียญนะครับ โอเค ก็เรามาคำนวณก่อนว่าถ้าเราเปิดออเดอร์ที่ 1.18 นะครับ เราจะถูกเก็บ Margin เท่าไหร่นะครับ เพื่อเราจะได้ไปดูในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ Margin ได้นะครับ หรือว่าตัว stop out level กับ margin call ได้นะครับ ก็คำนวณแล้วนะครับ ใส่สูตรนะครับในการคำนวณตัว margin นะ ก็ใช้ price ก็คือราคาเปิดนะครับ คูณ contract size นะครับ คูณ lot นะครับ หารด้วย leverage นะครับสำหรับ margin ที่คำนวณออกมานะครับ ก็จะอยู่ที่ 118 USD นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนวณนะครับ ก็คือเรื่องของการคำนวณกำไรขาดทุนนะครับ เราใช้ราคาเปิดลบราคาปิดนะครับ ห่างกันเป็นกี่จุดนะครับ แล้วก็คูณด้วยหลอตนะครับ ก็สำหรับคู่ที่ <coughs> เงินตัวหลังนะครับ เงินในพอร์ตนะที่เป็นเออไม่ใช่เงินตัวหลังในคู่สกุลเงินนะครับ quote currency กับตัว base currency เนาะ quote currency ตรงกับเงินในพอร์ตที่เราฝากนะครับ เวลาคำนวณกำไรออกมานะครับ มันจะออกมาเป็นสกุลเงินตรงกับเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรา เทรดคู่ที่ quote currency ไม่ตรงกับเงินในพอร์ตนะครับ เวลาที่ได้กำไรออกมา มันออกมาเป็นในรูปของ quote currency ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะ convert ออกมาเป็นจำนวนเงินในพอร์ตนะครับ เช่นคู่ยูโรออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ เวลาทำกำไรออกมานะครับจำนวนจุดตรงนั้นที่ออกมาเนี่ยคูณหลอตออกมาแล้วเนี่ยมันคำนวณออกมาเป็นกำไรในรูปของออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ แล้วออสเตรเลียนดอลลาร์ตรงนั้นนะครับเป็นกี่ USD ก็จะต้องถูก convert ราคามาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้มันยากกับชีวิตเนาะ <laughs> ก็จริงๆก็จะแนะนำนะครับสำหรับทุกๆคนที่เรียนที่ Happy Meal Trading Club นะครับให้เทรดคู่ที่เงินตัวหลังนะครับหรือ quote currency ตรงกับเงินในพอร์ตนะครับ ก็จะง่ายกับชีวิตนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้นะครับเมื่อกี้บอกว่าคำนวณกำไรขาดทุนเนาะก็ถ้าคำนวณออกมาแล้วนะครับ เอาราคาเปิดลบราคาปิดนะครับ ก็เห็นว่าห่างกัน100จุดใช่ไหมแล้วก็เปิดหลอต1หลอตนะครับ ก็จะขาดทุนหรือกำไรอยู่ที่ 100 US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือภาพคร่าวๆง่ายๆเนาะที่เห็นตามโจทย์ แต่ที่ยากกว่านั้นนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเปิดไปที่ 1.18 แล้วนะครับ เรามี spread อยู่ 20 จุดนะครับ สมมุตินะมี spread 20 จุดเราโดน ตัว stop out level นะครับ stop out level โดนบังคับปิดออเดอร์นะที่ 100% นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ equity เท่ากับ margin นะครับ จะถูกบังคับปิดออเดอร์ทันที นะ เอาไม่ใช่สิ 100% คือ ต้องต่ำกว่าเนอะต้องสมมุติว่า 100 เหลือ 117 จาก เหลือ equity 117 จาก margin 118 อย่างเงี้ยโดนบังคับปิดออเดอร์ทันทีนะครับ แต่ว่า 118 ยังอยู่ เพราะว่ามันยังเท่ากับมันยังไม่น้อยกว่านะครับ โอเค สมมุตินะ เรามี budget อยู่ที่ 200 นะครับ เปิดออเดอร์ buy นะครับที่ 1.18 นะครับ เราโดนเก็บ margin ไปที่ 118 นะ เราเปิดออเดอร์ปุ๊บ มันติด spread 20 จุดใช่ไหม เท่ากับว่า เปิดมาปุ๊บ เราออเดอร์นั้นติดลบ 20 นะครับ จากเงิน 200 เราเหลือ 180 ใช่ป่ะ แต่ว่า margin เรา 118 นะครับ ก็ มันก็ออกมาเปอร์เซ็นต์ margin เป็น100กว่าๆนะครับ ก็เท่ากับว่า ระยะห่างนะครับ ระหว่างราคาเปิด ระยะห่างจากของ equity ของเรานะครับ เมื่อเทียบกับ margin แล้วนะครับ ถ้า เราได้มาที่ 100% นะครับ ได้ตัว stop out ที่ 100% นะ เท่ากับว่า เราจะ ปล่อยให้ราคาวิ่งผิดทางได้ 63 จุดนะครับ ถึง 63 จุดปุ๊บ โดนบังคับปิดออเดอร์ทันที นะครับ <coughs> ตรงนี้ไม่งงเนาะ เพราะว่า ถ้าราคาวิ่งผิดทางไป 63 จุดเนี่ย เงินในพอร์ตของเราจะเหลือ 117 US ดอลลาร์ นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขในการที่จะ stop out นะครับ ถ้าเงื่อนไข stop out อยู่ที่ 100% นะ แต่ถ้าเงื่อนไข stop out อยู่ที่ 50% ก็ ราคาต้องลงไปถึง 58 ใช่ไหม ตัว equity ลดลงไปถึง 57 ก็จะถูก บังคับปิดออเดอร์นั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว stop out level ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้า บางคนไม่ได้สนใจ บางคนไม่ได้ ให้ความสนใจไม่ได้รู้นะครับ ก็ จะไม่รู้ว่าตรงไหนที่พอร์ตเราจะแตกนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เรามีเงิน 200 ใช่ไหม ลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าเรามีเงิน 2,000 ล่ะนะครับ ถ้ามีเงิน 2,000 เนี่ย ก็ ทุกอย่างนะครับ ที่คำนวณออกมาเหมือนเดิม เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เราโดนเก็บ margin เท่าเดิมนะ แล้วก็ โดน profit เท่าเดิมนะครับ ติดลบ100เหรียญเหมือนกันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า ในรอบนี้นะครับ ถ้า spread ที่ 20 จุดเนาะ ก็เท่ากับว่าเรามีเงินเหลืออยู่ในพอร์ต ตอนเปิดออเดอร์นะ 1,980 ถูกปะ แล้ว โดน margin อยู่ที่ 118 ดังนั้นมันลงไปได้ 1,863 จุด นะครับ เห็นไหม ถ้า budget เราใหญ่ถ้าทุนเราใหญ่นะครับ เราปล่อยให้มันลากผิดทางได้มากขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือเรื่องปกติถูกป่ะ แต่ว่าการลากของมันลากได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ budget 2,000 ใช่ไหม ได้ใช้เลเวลเลท1ต่อพันด้วยเนาะ เราโดนลากได้ 1,862 จุดนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลเวลเลทนะครับ เหลือ1ต่อ100 เกิดอะไรขึ้นนะครับ Margin ของเราจะกลายเป็น 1,180 ทันทีนะครับ Margin เหลือ 1,180 ทันทีทำให้เราผิดทางได้น้อยลงนะครับ เหลือ 800 จุดนะครับ ถ้าผิดทางไป 800 จุดปุ๊บ พอร์ตแตกทันทีนะครับ อันนี้จะเป็นการเทียบระหว่าง leverage มากกับ leverage น้อยนะครับ มันมีการสอนที่ว่าให้เลือกใช้ leverage มากๆ การเลือกใช้ leverage มากๆ จะเสี่ยงนะครับ การใช้ leverage น้อยๆ จะดีกว่า อันนี้คือที่เขามีการสอนกันนะ แต่ว่าทางเพจแนะนำบอกว่า เรามีเงินเท่าไหร่นะครับ เราใช้ leverage ให้สูงที่สุดเลย จากที่โบรกเกอร์ให้มานะครับ แต่เราควรจะต้องคำนวณ leverage ของเราเอง ว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะ เราใช้ leverage ยิ่งน้อยยิ่งดี แต่ว่าเราได้ leverage จากโบรกเกอร์มามากๆยิ่งดีนะครับ สมมุติอย่างเงี้ย เราบอกว่าเราเปิด order lot 1 lot เหมือนกันนะครับ ทุน 2,000 เหรียญเหมือนกันนะครับ เราเปิด leverage 1ต่อพันนะครับ เราโดน margin แค่ 118 แต่ถ้าเราเปิดด้วย leverage 1ต่อ100 แล้วโดน margin 1,180 นะครับ เราใช้ leverage 1ต่อพันเราปลอดภัยกว่า ระยะที่ออเดอร์จะวิ่งผิดทางเนี่ยได้ยาวกว่านะครับ ก็เรื่องการคำนวณ leverage นะครับ เรื่องการคำนวณ leverage ต่อออเดอร์เนาะก็แนะนำลองไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าอยากได้รายละเอียด detail แบบลึกๆนะครับ ก็แนะนำมาเรียนที่คลาสได้นะครับ เพราะว่าเฉพาะหน้านี้นะครับ เราสอนกันบางที 20 นาที 40 นาทีเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้มันได้แค่ 15 นาทีเนาะ ก็ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่ามี budget เท่ากันนะครับแค่เปลี่ยน leverage ปุ๊บ ความเสี่ยงต่างกันแล้วนะครับ แล้วก็ในวิธีการเอาไปใช้งานเนาะเราก็ต้องควรที่จะคำนวณ margin ให้ได้ก่อนนะครับว่าเวลาเราเปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ โดนเก็บ margin เท่าไหร่นะครับ สัดส่วนของในเรื่องของ stop out level นะครับ มากน้อยขนาดไหนนะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปมีเดี๋ยวทำคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมขยายตรงนี้นะครับ 15 นาทีนะ เฉพาะหน้านี้หน้าเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเนื้อหาต่อไปนิดนึงนะครับ ก็ในเรื่องของการคำนวณกำไรขาดทุนนะครับสำหรับการเทรด Forex นะ บอกเลยว่ากำไรขาดทุนไม่ว่าจะ พอเราเปิดออเดอร์อยู่นะครับ มันจะถูก book เป็นกำไรขาดทุนเมื่อเราปิดออเดอร์เท่านั้นนะครับ ถ้ากำไรอยู่ก็เป็นกำไรทิพย์ถ้าขาดทุนอยู่ก็ขาดทุนทิพย์นะครับ มันสามารถวิ่งกลับมา ในส่วนของเป็นทั้งกำไรและขาดทุนได้นะครับ ก็ ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ แล้วก็ พยายามเทรดนะครับ ด้วยการดูเรื่องของสุขภาพของพอร์ตนะครับ ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ margin นั่นแหละนะครับ ให้สูง ยิ่งสูงยิ่งดีนะ แล้วก็ รอนะครับ ถ้าขาดทุนอยู่ก็รอได้นะครับ ถ้าเราคำนวณเป็นนะ มันก็จะรอได้นะ การคำนวณนี่คือคำนวณเรื่องของหลอดเรื่องของ ในส่วนของ Pip value ด้วยนะครับ มาดูคลิปนี้รูปนี้รูปสุดท้ายนะครับ ที่เราจะนำเสนอกันในคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างพอร์ตหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ leverage สูงมากต่ำมาก ใช้ leverage ต่ำมากนะครับ ก็จะโดนเก็บ margin สูงมากนะครับ เปิดแต่ order 0.01 เลยนะครับ แล้วก็ พอร์ตนี้ total profit นะครับกำไรเป็นกำไรเป็นบวกอยู่นะกำไร 72.83 เหรียญนะครับ แต่ถูก margin call เนื่องจากว่า เปอร์เซ็นต์ margin ต่ำกว่า 100%นะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นเนาะ ถ้าเราใช้ในส่วนของ leverage ที่ต่ำนะครับ โดนเก็บ margin เยอะๆเนี่ย โอกาสที่เราจะ stop out โดนล้างพอร์ต ยิ่งง่ายกว่านะครับ โอเค ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความเดี๋ยว วันไหนว่างๆ จะทำเฉพาะหน้านั้นหน้าเดียวนะ มา ขยายความให้ฟังกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับคิดว่า น่าจะได้เนื้อหานะครับที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนกระบวนความนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe นะครับที่เพจให้ด้วยนะครับ ที่ช่องให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ